มาเจอส้มโอได้ลูกเล็กก็โอเคนะคะสองยูโรกว่าไปละสองลูกอุ้ยผลไม้สดใส ส้มยังกินไม่หมด สีสันผลไม้ วิตามินวิตามินนะคะ อ่ะ เพียบเลยลูกแพรลูกเป อือหือเกือบเจ็ดยูโร นะคะ แตงโมแตงโม บรอกโคลีอู้ อ่าผักสามีเพิ่งซื้อไป เดี๋ยวนะ จะหาสิ่งที่อยากได้ โอเค นี่ไงป๊าป๊า นี่วัดบามาเซก นี่นะฮะมันจะเป็นสลัดเนาะลูกสดมีไหมเนี่ย อ่าบำรุงเลือดผู้หญิง รส มาดูหัวนะคะ ฝรั่ง น้อยบานา
Wat is dat?
กล้วยกล้วยกล้วยเนี่ย
Een rode bier.